Oh my.

โสภูเบวะวิธังภุพติจารกาะบังโหติสันผ้านธรรมฉันันจะสภาพปนิปุชละนัจะนจอาสนะป,ปัญญาปนันจปานิยักปริโภจนิยูปชาปนัญจะกฉันดารหานันหิคุ่นันาันดารหา,รานาันจเกษเยวะกัสตะวารนาวันปวารานาฤตาิาานานานาหา,าน,านัน,าน,านจะกอุตุขานังจหิคุกันโนาจากหิคุนีนโมวาโดจาริ ตถาสุริยสุจตโงสุกิเตสุปนิสุกิจังอีรานิสุริยาโลกสสิจายนติอภรณิที่พูนางวัชยานันเจหิศิูหิสตาปริศิทานิหนเตันาหารณปวารอาหรณาิตระนสัอบทสีมายังหัตถาสังวิจิตวานิสินาณังิพูนางอภาวโตนุสี อุตุานางน้มเอการเกตกานทางเอกางอวสิท่านตเมอวอุตุอิทธาอุตุนี้พระส่าเสนให้มันจะกินหาวส่านางนาว่าเตีไม่หุ่นตีอายังวสานโนตุอีมาสิงจากอุตุหิสตาจากอุปโธธาอิการจากปวรุณาอิยาประเทนะอิการปรณาขัมปาปัญจอุปโสธาอิการตาเฉลิอุปโธธาอวสิท่า ที่อีวานตะแบ่งในระยะสัปดาห์นี้เป็นไร้ก่อคะเก็บกับตัวขอหมายหาอะไรสับบางเดว่ากันเตมีก่อคะนะนะไม่ว่าสิ่งก็วางละเกพอวางละทายะสนิก็ที่พูดเอกถาที่พูดน้องกันเนาะนะมีมาสู้คะวางละเก

นิพิเตสุตุปัตติเตสุิวัสสจาโตุลัสีปนะลัสสีข้ามกีนัมยจโรยศาจะปวารณาปนะลัสสียาวดิการจาิถูกขมะพตาสังขะปวารณาะหะปัญจวัตตสวาสิเรตาปตัสตาปาราชิตังนาปนะสังหะนวานุกิตาเตจปวะปะปัสังอัศิตวะเอกัสสมายังสิตาเตสนจารถิการภโชนานิวะเสนยวัทุสุภาเาปติเยเจนวิเันเิ ต่ันจะหาหรณวเสนมตจบกโคจรวิญากรเตนเอวันตัวารณากรรมเนหิจะหิักขหตังกหปักลังนามโหติกาตุิจรุปังวารณากรรมัพพะตะระตงิสวาดานิการิยมานาวารณาสังเยนะอุมานตาา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาสุเมธันเตสังโฆอาจจะปวารณาปนนาสติยาดิสังขัสสะปตะสาลลัง สังโฆสมานุสิกังปวารียะสุมาะตูเมหันเตสังโฆอาศะปวารณาปนัตตะสียะกมีสังขัสสะปะตะกะลังสังโฆสมานุสิกังปวารียะสุมาะตูเมหันเตสังโฆอาศะปวารณาปนัตตะสียะกมีสังขัสสะปะตะกะลัง ตังโอสมานุสิตังตวเรียกเก่ากับโบราณเลย ูเขาดี๋ยวเราคุเขาแลโลุกไปขึนเลยเดี ok ๋ยวเดี oh ๋ยวังงเอาโซบะฮะสังคังเอาโซบะเลยอือเขาว่าว่าดับกับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะไลสังังัง สร้างขังอาสร้างงอาโซ่วารีมีเวารีมีโอสร้างขังอาโซ่สร้างขาอาโซ่สปวารีมีดิเทนวาสุเตนว่าปสร้างกาวาว่าดันตุวาอายธรรมโตเกปังอนุกปังอุปายอนุกปังอุปาายาโตป็นกาสัง

มิเทคดวสุเตดวาวันีสร้างกายวะวัดนตุมางไยสมันโตอนุกัรมปางอุปาญายปัจจันโตปฏิกริสาสาธุสังขมบันเทปวาไรมีเตเเนวะสุเทนวะปฏิสังขัยวะวัดันตุมังายะสมันโตอนุกัมทังอุปาญายะปัจจันโตปฏิกริสาเม พบันเทยังคังทวารเรมีเดทเฮนวาสุเทนวาภริสังขายาวาวัดันทุมังอายาสัมมโทอนุกัมพังอุปาไดยะพัสสันโทขัติการิสามิแทพิยมพิบันเทยังคังทวารเรมีเดทเฮนวาสุเทนวาภริสังขายาวาวัดันทุมังอายาสัมมโทอนุกัมพังอุปาไดยะพัสสันโทขัติการิสามิ สัตว์ตังคำพันปวาระมีดิเทนวาสุเทนวาปริสั้งกายเาวะวันตุมังอายสุนโตอนุกำปังปปัายาปัสันโตปเทคริตาอามีลุยามีพันเตสั้งคังปวาระมีดิเทนวาสุเทนวาปริสังกายเาวะวันตุมังอายสนโตอนุกำปังปาย pasanto so pati kari sami tanyam pi kante sang kang poware mi mi te wa su se na wa kaya wa wa dan tumang anya suan to anu kampang upadaya pasan so pati sami sadu kante poware mi mi te na nawa su kaya <tikkarisani> wa <tikkarisani> bahan tumang ayat sementara nukah pahala padanya, bahan santo pati karisami, luti ampi pantai sangkang bawah remi, ditiedawa sute nawa pari sangkayawa, bahan tumang ayat sementara nukah pahala padanya, bahan santo pati karisami, luti sangkang bawah mau Diawa Sutenawa Parisang kayawa wardantumangnya semento anu kamppang Panaya Santo pati Parisang to <coughs> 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 Tampante bawaremi ditenawa Sutenawa Parisang kayawa Wa Rantumang ayat Searto anu kamppang upadaa. ปัตสันโตปฏิกริสัมมิดูอี้ปีสังขังพันสังขังพันเตปาวารมิบิเทนวาตุเตนวาปริสังกายวาวาดันตุมังไยสมันโตอนุกัมปังอุปาฏายาปัตสันโตปฏิกริสัมมิสาธิอัปีพันเตสังขังปวารมิ ดิเตนวาสุเตนวาปาริสังกายวาวะดันตุมังอายสัมันโตอนุกัมปังอุปาดายะปัตจันโตปฏิกริสัมมิสังขัมพันเดปวารมิดิเทนวาสุเทนวาปริสังกายวา

ตาติยามปีพันเตสังคังปวารเรมิดิษให้นวาสุเตนวาปริสังกายวาวัดดันตุมังกายสเมนโตอนุกัมปังอุปาดายะปัสสันโตปัตติกริสามิสาธุปสังคังพันเตปวารเรมิดิษให้นวาสุเตนวาปริสังกายวา Wadantu mangalijamanto anu kampang upadaya pasanto patikarista kami du tiyang bimhan desan kang bawaremi mithe nawasute nawa parisang kaya wa, wa, wa wadantu mangalijamanto anu upadaya, pasanto patikarista kami ati yang bimhan

ो पति करिष्यामि डोलियं पि भण्ड्रे संघं पवारे न वा जुतेन वा पवृसं गायवान्तु माम् आयसमन्त्रो अनुकम्पां कुकाराय वसन्तो पति करिष्यामि कालियं पि भण्ड्रे संघं पवारे द्वित्वेन वा जुतेन वा भृश गायवान् PADANTU MANGKAYA SAMANTO ANUKAMPANGU PADAYA PASANTO PATEKARISAMI SAMANTO bay ở khoa thứ năm sau bao giờ không đi ăn mấy ngày sau ไม่มีโอกาสเลยอบรมพระวิชาลานายนาก็ว่าวัยชรลาที่สําคัญมากนะมาพากันเจ้าอ,อกเจ้าใจหลักสามวิเลยนั่นแหละคือองศาสนาอย่าข้าบเกินเป็นอันขาดหลักสามหลักวิเลยคือองศาศาลา ถ้าลวกเกินถ้วาวิญัยข้อใจก็เท่ากับเบียหัวพราะผู้ใจเจ้าไปนั่นแหะใอ้คิดให้ดีส่งดีงสําคัญมากนะแต่ที่ไหนให้มีศาสนาติดตัวคือหลักธรรมหลักวิญัยสติเป็นผู้คุ้มครองรักษาการประพฤปฏิบัติเพื่อการเคลื่อนไหวไปมาสติเป็นสำคัญน ให้พากันตั้งอ,อกตั้งใจผมไม่ค่อยมีเวลาอบรมสั่งสอนห,หมูเห่เพื่อนแลอลก็เคยแนะนำสั่งสอนมาแล้วให้นำนั้นไปปฏิบัติตัวให้ดีอยู่ด้วยกันให้เป็นเหมือนเอาไ,ไว้ว่าเดียวกัน <c oughs> คำว่าทะเลาะเบาแวงขออย่าให้ยืนเป็นหาดนะเพราะเรา,าเว่าสำนักกินการทะเลาะเบาแงมันเรื่องกัน สังสมพึงไฟคือมาอเผากันเป็นเรื่องธรรมเป็นเรื่องของที่ส้งหมดอยาให้มีสำหรับปพิทูชัว่วดีให้พูดกันได้แต่ที่นี้กับปรากันอยู่แล้วปฏิทูชั่วดีตับเกลือกันได้จะมีนมามชาเรื่องทิถืิบา,าดาใช้ไปเลยเป็นขวบเวลา การกางศาสนาและวระโพวิภา้าจะให้การกางคนเองใ <c oughs> ้ตั้งใจปฏิบัติการปฏิบัติตามหลักทำหลักวิเลยของศาสนาแล้วะคือตามเหลยพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลาใครหาเถอจากมีแล้วก็เรียกว่าไม่มีศาสนาติดตัว ก็เป็นพระอาราถาหาที่พื่นที่เกาะไม่ได้เพราะไม่หาเป็นคนเป็นพระอาราถาไปเลยสีเดียวให้เป็นผู้มีหิ้วสปะภายใจจิตใจสติให้เคลื่อนไหวตลอดเวลาอย่าให้เผลอสติเป็นของส้าไข่มากคัะ ผลเ,น,น,เ,น,เ,น,เนีการปฏิบัติบาสมไปโรนหน้าบูเพื่อนก็ประกาศความดีความชั่วให้บูเพื่อนฟังอย่างชัดเจนการประพฤติปฏิบัติเราหาที่ตอกติเราไม่ได้ตลอดมาไม่มีคำคำว่าล่วงเกินด้วยไม่มีหีวจะปะไม่มีให้เอาดีเป็นหลักเกณฑ์ ไปที่ไหนให้มีศาสนาติดตัวสติเป็นสำคัญมากคุ้มครองเราให้มีศาสนาติดตัวเราไปที่ไหนใหญ่เคลื่อนข้าจจากหลักธรรมหลักวิลลยการเคลื่อนข้าศัลักธรรมวิเลยด้วยเจตนานีลายโกกาดมากทีเดียวอย่าให้มีในวันนี้เป็นขาดนะนอกจากความไม่รู้ม่เห็นนั่นก็เป็นธรรมดาด้วยกันท่านราษฎรกบัติ ถ้าแบบที่ว่าไม่มีฮีโอ่ะปาอีเรียกว่าอารัชิตาใช่ไม่ได้เลยนะไงถ้าเตืตเอนตนเสมอกิเลสกนอยู่กับหัวใจเรานะถือมันไปนใหญ่ตลอดมันไม่ได้เป็นใหญ่กว่าธรรมนะกิเลสมันเป็นใหญ่มันกิเลสไ,ไม่เป็นน้อยกว่าธรรมมันเป็นใหญ่กว่าธรรมอยู่ตลอดเวลาในหัวใจของเราให้พากันละวัดระวังให้ดี การความเพ้อเพียงสาวกีนั้นแหละเป็นความถูกเจ้าดี้าแล้วดังที่เคยปฏิญาติมาผมก็ไม่เคยได้เจ้าดีบูเพื่อนสมเหตุสมผลว่าสอนบูเพื่อนด้วยความเมตาสงสารด้วยล้วนผลที่รับก็คือความสวยงามทางตาทางหูทุกอย่างสวยงามนี <c oughs> ่ก็ปฏิบัติมาเต็มกำลังก่อนสาวาท พูดเปิดเผยให้บุู่เพื่อนฟังว่าผมผายสงสัยห,หมดทุกอย่างแล้วในสมบุ์ทั้งบวชไม่มีในหัวใจขาดสบัสิออกไปบทนั้นเล่าให้ฟังตั้งแต่วันที่ที่สิบห้าหรืออะไวนที่สิบห้าพุทธภาควบสองพันสี่รยเก้าสิบสามนั่นละว,วันนีสขาดสบัสจากใจตั้งแต่วันนันมาไม่มีสมบุ์ใดๆเข้ามา ผัวพันในจิตใจเลยนี่ก็เพราะการตัวเพื่ปฏิบัตินั่นแหละให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบตัติอย่ามีที่รับที่แจ้งให้มีที่แจ้งอยู่ตลอดเวลาเฝ้าวามกระทำตัวเองรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาคนอื่นไม่รู้ตกของก็รู้คนอื่นไปเห็นจ้าของก็เห็นอย่าให้มีที่รับที่แจ้งผู้ปฏิบัติทม าทำไม่มีทีรับที่แจ้งทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วล่ะผมมีแต่โลบายใจทุกว,วันเลยไม่ได้เรื่องในลาล่ะเผืดอกอนสูงทั้งท่อดล่ะอยู่กับบุกกับเพื่อนไปอย่างนั้นล่ะประทับประคองถาดกันตอนนี้ก็จะไปไหวล่ะไปในโซสัต์โซเซดีที่ไม่โลมเพราะเพราะสติก็เลย สติก็เรียกว่าสติน,นี่เป็นอัตโนวัติอยู่ในตัวเองตลอดเวลาไม่เคยเผอเละจิตถึงขั้นดีแล้วคำว่าเผอไม่มีเป็นรักธรรมชาติตายตัวนี้เราอยู่ด้วยรักธรรมชาติที่เท่านั้นแหละไอ้บุคลากงใจปฏิบัตินน าการทะเลาะเบาแย่กันอย่าให้มีในวันที่เป็นขาดนะเรื่องนี้เป็นเรืเ่องที่เิเสเทวทัตเทวทัตจะรู้โทษขอขวาวพระพุทธเจ้าไอ้กกเสของเรามันรู้โทษของตัวว่างหรือเปล่าก็ไม่รู้มันจะเลยเทวทัตไปแล้วดันนะให้ระวังตัวนี้นะมันอยู่ลับๆนะเิเสตัวเลยเทวทัตนี่มันเป็นอาจาย์ของเทวทัตไปเลยหัวใจของเราไม่รู้สึกตัวนะ ให้นวัดระวังให้ดีอยู่ก็บวูกับเพื่อนก็มีการเคลื่อนไหวไปมาสัมผัสสัมผัสกับตาหูใจอยู่ตลอดให้ระวังสติเป็นจับการะการภาวนาเรื่องสติสาคัญม,มากทีเดียว ใครตั้งสติได้ดีเท่าไรแล้วก็กิเลสไม่เกิดมันจะนาได้นรือไูเขาก็เกิดไม่ได้สติครอบไวหมดถ้าเผอสติวลาไรกิเลสเกิดเกิดจากสังขารนั่นแหละสังขารคือความคิดตูงสังขากรกวาจากอวิชชาปัญญาสรางการาต่อสายยาวเหยียดไปไม่มีที่สิ้นสุดถ้าเราได้เผยสติแล้วต่อไปเรื่อยๆถ้าสติมีอยู่แล้ว่าจะมีเท่าไรวันก็ไม่เกิดกิเลส มันขึ้นอยู่กับสติควบคุมตัวเองนะให้ระว่งด้วยสติสเสมอไปการประกอบความเพียรยาลดละนะให้แข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลาความเพียรเป็นสำคัญมากอีกงจรให้ดูหัวใจตัวเองใจเรืละมันลุกลี่ลุกหล่นลุกดิกลุกดิกอยู่ตลอดมีสติตลอดเป็นเครื่องควบคุมถ้าไม่มีสติแล้วก็ มันส่งทั้งทอนเหรอไม่เกิดประโยชน์อะไร <c oughs> อันนี้ก็อยู่ก็อููเพื่อนไปอย่างะไรอยากทุกอย่างอยู่ไปทอาอยู่คนเดียวนะอันนี้ใส่เปอย่างนี้มาดังเดีวอยู่คนเดียวเท่านั้นนะใล้ไครวยุ่งไว้ได้เราอยู่คนเดียวเร <c oughs> นนาก็คือกระดังการหาวนาอยู่คนเดียวสบายสบาย มายุง่งกั่ใครมิแต่แย่ตยัย,ตยส่วนว่ามายุ่งตลอดปากตั้งอกตั้งใจปฏิบัติปาวดานสำคัญม,มากนะสตินี่แหะควบคุมควาเปลี่ยนของเราอย่าให้เผยถ้าไม่เผยสติแล้วก็ตั้งหยิบได้นะ ิไม่สมงบก็สงบได้ถ้ามีสตินะถ้าไม่มีสติเนะี่ยหาความสงบไม่ได้นะสติเป็นเจ้าขัญครอบอยู่ตลอดเวลาดีใจสงบได้นะสติยิ่งต้องระวังอยู่ตลอดไม่เผลอท่านบอกสติสมัตตปฏิยานะสติจบต้องปราถนาได้ที่เจ้าบัวที่ว่ข้อยกเว้นเลยต้องระวีสติอยู่ตลอดเลย อะพี่ but, but ีอปากันกลับนะนะพอเาะละผมอะไรไม่ได้ละนั่งกลับไปหัวต่อเดียวเล่ากันเอาเล่ากันคะเอาละละยังไข้าไปดีดีสว่าเยั เสล้วสล่างแล้วเาอาสว่างแล้วเพื่อนผ้าที่ออกมาได้แล้วน่าสางแล้ว